พาไปแหวเล่นกลค่ะพี่ๆ ดูค่ะ เล่นกลนะคะ เล่นกล ตอนนี้ลุงอ้วนไม่อยู่นะคะ น้องนิกอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าค่ะพี่ๆ แต่ยังไม่มืดนะคะ ดูค่ะ อารมณ์เด็กเล่นกลนะคะ กินอิ่มบรรยากาศให้ดูพุงนะคะ กลมด็อกเลย ดูค่ะ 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 น้องได้กินอิ่มแล้วแบบอยากจะเล่นนะคะพี่ๆ อารมณ์แบบโมโหโมโหด้วยค่ะ ดูค่ะ นี่อารมณ์นี้น้องนิกไปใกล้ไม่ได้นะคะ เข้าไปใกล้ได้แต่ พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะเมื่อกี้ ดูค่ะ น้องไม่ได้หงุดหงิดหรืออารมณ์เสียอะไรนะคะ น้องเล่นกลค่ะพี่ๆ น้องช้างเล่นกลจะลักษณะนี้เลยนะคะ ดูค่ะ ย่อลงแล้วค่ะ ย่อลงแล้วค่ะ จะทำยังไง จะทำยังไง โกรธให้พี่หาง น้องนางโกรธให้พี่หางค่ะ ดูแต่ละท่าดูค่ะพี่ๆ สุดยอดมากจ้าจ๋า พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะ เสียงสดๆเลยค่ะ เวลาเขาร้อง เวลาเขาเล่นอย่างเงี้ย เขาจะกรี๊ดแบบนี้เลยนะคะ เขาจะแบบนี้เลยค่ะ ดูค่ะ จะมืดๆหน่อยนะคะพี่ๆ ดูค่ะ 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 เขาจะทำแบบเขาจะเล่น เขาจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เขาอยู่กับหนูตลอดนะคะ ถ้าอยู่กับลุงอ้วนเขาไม่ทำนะคะพี่ๆ เนี่ยดูค่ะ ดูค่ะ ดูแต่ละท่าของนางค่ะ สุดยอด เด็กดื้อ พี่ พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ น้องนิกถ่ายไกลไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมเนาะนะคะ ดูค่ะ เขาชอบโมโหให้พี่หางตลอดเลยนะคะ พี่หางก็จะแบบฉันทำอะไรผิด <laughs> ดูค่ะ ดูนะคะว่าจะย่อทำยังไงดูค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาเห็นหนูไหมนะคะ แต่หนูแอบถ่ายอยู่บนบ้านค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เต็มพิกัดเลยเด็กอ้วน น่ะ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  ไล่ใครไม่มีใครอยู่ด้วยเลย แต่ไม่รู้ว่าไล่ใครค่ะ ตอนนี้ใครเข้ามาใกล้เจอทุกคนนะคะ เว้นแต่ลุงอ้วนเท่านั้นค่ะ ดูค่ะ โอ้ ดูค่ะ ตาแป๋วฟาดงวงฟาดงาแล้วค่ะ นี่ พุงแน่นมากนะคะ น้องกินอิ่มมากเลยค่ะ จะมีเสียงร้องมาเป็นระยะ แต่ว่าน้องไม่ได้เจ็บหรือไม่ได้ปวดอะไรนะคะ น้องร้องเล่นค่ะพี่ๆ ที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้คือน้องเล่นกลนะคะ หูจะตั้งหางจะชี้คือพร้อมบวกเลยค่ะ เห็นแม่นิกหรือเปล่า จะโยนแม่นิกหรือเปล่า อ๋อ ไม่เห็นค่ะ เห็นแม่หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะคะ หนูก็ถ่ายอยู่บนบ้าน ดูค่ะพี่ๆ เสียงร้องจะมาเป็นระยะระยะนะคะ ว่าอยู่ถ่ายมาตั้งนานทำไมหน้าจอมืดๆที่ไหนได้ลืมเปิดแสงค่ะ โอ้ย ขออภัยด้วยค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> นี่ไง นี่ นี่ ภาพเป็นภาพซูมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะคะ หนูถ่ายไกลพอสมควรเลยค่ะพี่ๆ อืม แถมตดด้วยงานนี้ <laughs> พี่ๆจะได้ยินเสียงตดไหมเนาะ ควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ เขาจะเล่นอย่างนี้ตอนพ่อเขาไม่อยู่นะคะ ถ้าพ่อเขาอยู่พ่อก็จะห้ามๆหน่อย เพราะว่าบางทีกลัวลูกจะเล่นเตลิดนะคะ แต่กับน้องนิก ถามว่าห้ามไหมก็ห้ามนะคะ ถ้าเขาเล่นอะไรที่มัน มันแบบมันรุนแรงเกินไป ถ้าแบบ เขาทำ ดูค่ะ ดูเสียงค่ะ ถ้าเขาแบบเขาทำอะไรที่มันแบบ น่ากลัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะห้าม แต่ว่าอย่างงี้ก็ปกติอยู่นะคะ เล่นอย่างงี้ก็คือเล่นปกติอยู่ค่ะ ถ้าแบบชนเสาแรงๆ เหยียบเสาแรงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นอะไรที่มันทางลบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องตักเตือนลูกนะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่ายังปกตินะคะ เล่นปกติ <laughs> ดีดมาก กินอิ่มมากด้วยแหละนะคะ พี่ๆวันนี้กล้วยเยอะเนาะ พี่ๆเมตตาสนับสนุนไว้ให้ตาแป๋วกับพ่อนะคะ น้องนิกขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่เมตตาตาแป๋วแหววนะคะ ดูค่ะ กลมดิกเลยท้องนี่แน่นดึบเลยนะคะ พี่ๆน้องขับถ่ายปกตินะคะ ไม่เหลวแล้วก็ไม่แข็งไม่อะไรนะคะ ถ่ายของน้องขับถ่ายปกติ ดื่มน้ำปกตินะคะ นะคะ ชะแวบมาดูพ่อแสนนิดนึงเนาะ พ่อแสนก็ท้องตึงเลยค่ะพี่ๆ อิ่มกันเลยนะคะ วันนี้ทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะ จุใจกันไปเลยนะคะ พ่อแสนตอนนี้เขากำลังอิ่มนะคะ ยังไม่ไม่ยังไม่สนใจกันนะคะ ยังไม่สนใจตาแป๋วสักเท่าไหร่ เดี๋ยวรอตอนเขาแบบว่าเริ่มหิวหิวหรือว่าตอนเขาอยากเล่นกับลูกเนี่ยเขาก็จะมาเล่นด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้แบบเวลาส่วนตัวเนาะ อืม เวลาส่วนตัวของลูก เวลาส่วนตัวของพ่ออย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆ ก็จะมีกันทั้งคู่นะคะ ดูค่ะ พ่อแสนก็จะมองอย่างนี้เวลาช้างพังเพศเมียเดินผ่านเนี่ย โอ้โห เขาได้กลิ่นเร็วนะคะ จกหาเลยนะคะ พี่ๆ ดมควานหาเลยนะคะ หากลิ่นน้องช้างพังเพศเมียนะคะ นี่มาดูตาแป๋วเริ่มใจเย็นลงบ้างแล้วค่ะ พี่ๆ <laughs> น้องเริ่มเริ่มใจเย็นลงบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้เนี่ย โอ้โห กระปรี้กระเป๋าเหลือเกินนะคะ ตอนนี้ก็ถึงจะใจเย็นลงบ้างแล้วนะคะ เหมือนจะเมื่อยๆเหนื่อยๆแล้วนะคะ พี่ๆดูค่ะ การแบบ อืม มองอะไรคอยอะไร ตัวเขาเปียกๆนี่เขาเล่นโคลนนะคะ ช่วงต้นคลิป อย่างที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ เขาโกยโคลนจากที่หลุมของเขามาสาดใส่ตัวเขานะคะ ก็จะเป็นการดีต่อเด็กๆที่เปิดโคลนไว้ให้เด็กๆตอนกลางคืนนะคะ เปิดน้ำให้เป็นโคลนเพราะว่าจะกันแมลงกันอะไรต่างๆได้อย่างดีเลยนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามีควันนะคะ ทางนู้นเขาจุดไฟแล้วก็ควันเข้ามาถึงทางนี้นะคะ ก็เลยอาจจะดูแบบมัวๆกันหน่อยเนาะพี่ๆขา นี่ก็จะซูมๆให้พี่ๆดูเลย ตาแป๋วลายพรางนะคะ เย็นนี้เป็นตาแป๋วลายพรางค่ะพี่ๆดูค่ะ เล่นเหนื่อยแล้วก็มาถูมาพักพิงอิงพี่สาวต่อไปค่ะ นี่